สวัสดีครับ มื้อนี้มาเล่นนำพ่ออยู่นานะครับเนาะ เบิ่งควายงามลาวเนาะครับเนาะ ได้พ่อ
ตัวนี้ 140
140 นะครับ นี่ครับ 140 นะครับ เนี่ย คันเปิดราคาจักบาทเนี่ยพ่อ ตัวนี้
นั่นคือเขาก็เป็นตัวนี้
ตัวนั้นเนี่ย
พ่อกัน
140
ยายเฒ่านี่ก็พ่อกันเนาะ
อันนี้เมียเนาะ แทกเบิ่งเมียเนาะพ่อ ตัวเมียนี่ เท่าไหร่พ่อ
ลูกไม่เฮ็ดดีๆ มัน
อันเท่าไหร่
135
135
โอ้ 35 ถึง 40 นี่ก็มันยืนดี
มันยืนดีๆ ได้ 40 เนาะ
40
มีอยู่สี่ตัว ปล่อยเบิดคอกนี่จักบาทพ่อเนี่ย
โอ้
เอาจักแสนนี่ เบิดนี่ ตัวนี้จักปีพ่อเนี่ย
บางนี่ได้ 5 ปีแล้ว 5 ปี 6 ปีแล้วควร
โอ้ 5 ปี เป็นหน้านะครับเนี่ย ผู้ใดไถไฮ่ไถนาเลย ตัวในเนี่ย ตัวน้องได้จักปี
ได้สิเข้า 4 ปีครึ่ง
4 ปี เออ ตัวน้อย ตัวน้อยได้ปีไปนี่
ปี เข้าปีกว่า
ปีกว่า
สักปีกว่า ไถนาสักร่องอ้อย
ตัวนี้มีคนมาให้ไปนี่ เขาให้จักบาทตัวนี้
ตะกี้เขาให้ 60
ให้ 60,000
นี่บักนึงมาหุ้มนี่
บ่ขายเนาะ ตัวในนี่มีคนมาให้บ่
ให้ก็ให้ มีแต่ให้ราคาแบบว่ามาหุ้มเล่นน่ะนะ แบบว่า 50,000 กว่าบ่จังซี่นะ พ่อบ่ มีแต่บอกว่าบ่ขายอย่างเดียว บ่สนใจเรื่องขาย ถือว่าควายนานะ เฮาไถนาไถหยังเฮาก็ได้ ปีหนึ่งเฮาก็ได้ปีละหมื่นกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าจังหวะขวนทุ่งนี่มันก็ ขวนด้านหน้าก็คู่ คู่ก็คู่ หลังก็คู่ นี่บักขวน บักขวนนี่มันก็สร้างเงินให้ได้หลายหมื่นแล้ว มันธรรมดา สิไม่คิดว่า
ตัวนี้มีลูกบ่พ่อเนี่ย
มีก็สิอ่อนๆ
ตัวน้อยนี่ก็
สัก
ตัวนี้สิประมาณร้อยเท่าใด
พี่ชายไงมันบักโดนี่งามกว่าหมู่ที่สุด ถ้าเป็นตัวคู่มือนี่ราคาสูงสุด มันแรงธรรมดามันคันมันบ่แรงมันบ่จ่อยปานนี้แต่ว่าหมู่ควายผู้สองตัวนั้นบ่ดู
แต่มันมีคนสนใจสิเอาไปเลี้ยงนี่ก็สิเว้าถือกันก็สิได้อยู่เนาะ
ตัว
ราคา
พุ่นสิปล่อยอยู่
โอ้ตัวในบ่ครับ ตัวในก็งามอยู่
ตัวนี้มันเป็นพ่อพันธุ์ได้มันถ่ายลามมันถ่ายใหญ่คนมักสไตล์นั้น
แล้วนั่นเท่าไหร่70
ลูกบักทอง ลูกบักทองตัวมันนี่ก็ทองคูณ แต่ว่าเวลาแก้เสียกบ่ทันสิส่ายหัวบ่ต้องย้านว่าส่ายหัวนี่มันเป็นพิษบ่คือมันต้องการมันเซ็ง
นี่ครับแม่เดิม
ตกปีคือลูก <laughs>
เปียลูกครับเปียลูก
ลูกที่เกินไป
เปียลูกเปียลูกครับ
แต่กับลูกงาม ก็ยังสิได้หรอกคือว่า พ่อพันธุ์โก้ก็ให้โก้ ตัวนั้นก็
ผู้ใด
สูงร้อย
นี่ครับเบิ้งนี่ไทยเบิ้งครับใกล้ๆครับเดี๋ยวตัวนั้นเราอีปล่อยครับ70นะครับเนาะ
ทองคูณตัวนั้นบ่ค่อย ปีนี้
70,000นะครับเนาะ
บ่ได้ใส่ไถอ้อยแล้วหยุด คือมันใส่มันเกินไปแล้วมันข้อมัน
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเนาะครับเนาะเบอร์ผมเบอร์เดิมนะครับ 095649578นะครับเนาะ มาเบิ่งได้ครับ วิ่งยกข้อกันเลยครับคุยกันถือข้อกับเรา พอผมเองเนาะครับเนาะ ผม ครับพวกใครได้มาหน้านะครับเนาะ
มันเป็นกล้วยหูกล้วยเฮ็ดงาน
นี่มีอยู่4ตัวนะครับ
มันใหญ่ขึ้นมาบ่ทันมีแต่คนมาเอาก็ได้ขาย
ผมบ่กล้าเข้าใกล้นะครับเนาะ ผมบ่เคยจับมันจักเทื่อนะ ใหญ่ครับด่วนครับ
ถ้าอยากลามใหญ่ถ่ายกว้าง
เลยสนใจก็โทรมานะครับเนาะ 095649578นะครับเนาะ เอาไปเลี้ยงครับเอาไปไถไร่ไถนาได้นะครับเนาะไถป่าอ้อยก็ได้ครับ
หวนทุ่งแถวไว้ ให้เราซอยงานก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับ สวัสดีครับ